เอ๊ะ มันคืออะไรครับ มันคือไข่อะไรครับเนี่ย รูปร่างแปลกๆ ไข่ไดโนเสาร์หรอ ไข่จระเข้ ไข่อะไรอะไดโนเสาร์ไม่ใช่มันสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ไข่นกกระจอกเทศ เอ้ย น่าสงสัยมาก เรามาลองตอกกันดูดีกว่าไหมครับ นี่คืออะไรกันแน่ ผมว่าจะไม่ได้มีอะไรออกมานะครับ มาลองดูกันนะครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย จะจะจะมามาดูกันครับ มันคือ มันคือ เฮ้ย ลูกมังกร เอาละครับ ผมเจอไข่มังกรมาครับ เอ้ย นี่ลูกมังกรนี่นางามไส้ โอ้ เอาเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนี่ โว้ว สวยมาก เฮ้ย มังกร มังกรหนามแหลมด้วยนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์หนามแหลมครับ เฮ้ย เจ็บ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 เฮ้ย ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ อุ้ย เอาละครับ ผมไปเจอไข่ลูกมังกรมาครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังหลับอยู่นะ อ่า หลับไปนะ หลับไปนะ อย่าเพิ่งตื่นมานะ อ่า เอาละครับ เอาละครับ <laughs> ยอกยอกคำคำอ่า นี่คือของเล่นใหม่ล่าสุดที่ผมค้นเจอมานะครับ อย่างที่เห็นไปจะเป็นตัวมังกรแบบนี้นะครับ ที่อยู่ในไข่นะ ถ้าเพื่อนๆหนูรู้จักนะครับ อันนี้คือของที่เขาผลิตจากเครื่องพิมพ์สามมิติ อ่ะ ดูนะครับ เห็นไหม เห็นเป็นชั้นๆเส้นๆไหมอ่า จากเครื่องพิมพ์สามมิติครับ ซึ่งเป็นความละเอียดสูงมากนะ ถ้าเป็นเครื่องที่เราซื้อมาใช้เองที่บ้านอาจจะทำไม่ได้ขนาดนี้นะ อันนี้โหน่าจะเป็นหมื่นๆชั้นเลยมั้งเนี่ย ค่อนข้างละเอียดนะครับตัวนี้นะ ก็ทั้งตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้เป็นอ่าที่มันเป็นสามมิติหมดเลยนะครับ เป็นเครื่องพิมพ์สามมิติแบบนั้นนะ ซึ่งอันนี้เขาทำเป็นของเล่นเลยแหละพูดง่ายๆนะครับ น่ารักมากนี่เป็นมังกรที่แบบหางมันจะยาวครับเวลาเราเล่นเราสามารถแบบพันนิ้วพันแขนพันขาอะไรเงี้ย นี่อะไรแบบนี้ได้นะครับ เท่มากนะ เสียดายนะตรงตาถ้าแบบลืมอยู่ปะเนี่ย เหมือนจะลืมตาอยู่นะ ใช่ไหม <laughs> แอบดูอยู่นี่นะลืมตา เท่มาก อันนี้ต้องซูฮกคนที่ออกแบบเลยครับว่าแบบโอ้โห ผมเคยรีวิวเครื่องพิมพ์สามมิติไป ผมยังใช้แทบจะไม่ค่อยเป็นเลยใช้ยากจริงนะครับ แต่อันนี้เจ๋งคนนี้เขาผลิตมาได้แบบนี้สุดยอดเลยนะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นไปนะครับ มันมีทั้งไข่และตัวมังกรนะ ซึ่งไข่อ่ะเนี่ยมันก็เป็นร่องเป็นแบบเนี่ยสามารถหมุนปิดได้อย่างเท่เลย ดูนะครับ เราเห็นแยกอยู่นะ พอมันหมุนปิดนะครับ เกิดอะไรขึ้นดูนะ ใส่ไม่ลงใส่ไม่ลง อ่ะ โอเคหนึ่งสองสามหมุนไป หมุนปิดไปแทบไม่เห็นรอยเลยเห็นไหมดูดิ แต่มาเปิดปุ๊บนี่เห็นรอยแล้วอาจจะต้องปิดนิดปุ๊บ แสดงว่าทำได้เนียนกริบมากครับ ออกแบบได้อย่างสุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นไข่กับมังกรนะฮ่ามังกรไต่อยู่บนไข่อยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้ <laughs> ค่อนข้างยวบนิดนึงนะครับ ก็เออประมาณนี้แหละ <laughs> มันไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าคือมันดังมากในต่อต่อคนเล่นกันเยอะมากแล้วแบบ ผมก็ อยากรู้ไงว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูดีกว่า ลองเอามามาพาดมือถงมือถือเล่นอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหม <laughs> อ่ะดูนะ สมมติว่าผมลองมือถือ อ่ะ อ่ะ วางมือถืออย่างนี้ปุ๊บ มังกรพาดมา อ่า นี่ อ่า หางพาดไปอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ หางไม่ได้อีก <laughs> หางพาดมา อ่ะ ปุ๊บ แหม แล้วนี่อ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้ถือเล่นจับเล่นละกันนะครับ คือมันเป็นตัวมังกรที่ขยับได้ทุกข้อเลย เริ่มตั้งแต่หัวเห็นไหมครับ แต่นี่อย่าทำแรงนะ ด้วยความที่มันเป็นแบบสามมิติพวกเนี้ย เนี่ยมันจะคล้องกันด้วยแบบตัวคล้ายๆโซ่อย่างนั้นนะครับ อย่าทำแรงเกิน พวกนี้มันหักได้นะ ไม่อยากหักให้ดูเดี๋ยวของเสียนะครับ มันจะขยับได้ทุกข้อเลยตั้งแต่หัวไล่มาเห็นไหม ตัวขาแขนสองข้างเห็นไหมอ่าแบบมาที่ขาสองข้างก็ขยับได้เห็นไหมครับ อ่าปึ๊บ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 ไปถึงหางเลย หางก็เป็นอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับ เฟี้ยวมาก นี่ อย่างที่ผมบอกไป อย่างที่ผมทำให้ดูก็พาดแขนพาดขาพาดอะไรก็ได้ อยากจะพาดอะไรก็พาด เพราะมันก็ต้องเล่นแบบนั้นแหละ มันจะเล่นแบบไหนได้ใช่ไหมล่ะ มันก็แบบพาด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 ไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองพาดให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ พาดแขนปุ๊บ อ่ะอย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะ ให้เห็นว่าแบบ อ๋อ มัน วนรอบแขนรอบนิ้วเราอะไรอย่างเงี้ย อ่า ยกไปไหนมาไหน ประมาณนั้นนะครับเนี่ยเท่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  ไม่มีอะไรเป็นของเล่นขำๆนะครับ อ่า จะบอกว่าเป็นของตั้งโชว์ดีกว่าเนาะ มัน พวกเวลาพิมพ์พลาสติกมาพวกเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างบอบบางหล่นสองสามทีเผลอๆแตกได้นะครับ หรือว่าบางทีให้เด็กเล่นเนี้ยจับแรงเกินเหวี่ยงโยนอะไรเงี้ยมันหักได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ลูกเล่นก็มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาไม่อยากให้มันเสีย แนะนำให้ตั้งโชว์ <laughs> อาจจะใส่เป็นกล่อง arttoy อะไรเงี้ยมันเป็นกล่องแบบแบบที่ผมมีข้างหลังพวกนี้อ่ะใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องไว้เลยก็ได้นะโอ้ยล้มซะละอ่ะใส่กล่องไว้อย่างนั้นก็มันจะได้ไม่พังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อให้ลูกให้หลานเล่นก็ให้เขาเล่นได้เลยครับ พังไม่เป็นไรนะครับอย่าคิดมากนะ แต่ก็เออคือผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีมันเป็นอยู่ในไข่แบบเนียนนะไข่มันเนียนดีผมชอบนะครับอ่านี่พอนั้นแล้วก็เก็บเข้าไปนะครับเอาหัวเอาหางลงก่อนก็ได้หมุนหมุนหมุนโค้งๆไปเห็นไหมเข้าอยู่ในไข่ได้เลยสบายนี่เก็บ ปึ๊บอ่าเฟี้ยวมาก <laughs> ชอบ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 อ่ะอย่างนั้นเพื่อนอยากได้บ้างนะครับ ผมมาลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอ อันนี้ผมได้มาจาก TikTok นะครับ Shopee Lazada ถ้าเจอเดี๋ยวใส่ให้ ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรซื้อจาก TikTok ได้นะครับ ทุกวันนี้ทุกคนน่าจะมี TikTok อยู่แล้วนะ สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับอ่ะอยากได้บ้างก็จัดไปได้นะครับ ลิงก์ใต้วิดีโอผมเลย วันนี้ไม่มีอะไรเอามารีวิวขำๆแบบนี้นะครับโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆใหม่ๆแบบนี้จะได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับวิดีโอนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารีวิวขำๆเนาะอย่าคิดมากนะเผื่อเพื่อนเจอของมันน่าสนใจเลยเอามาแนะนำนั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนอยากได้บ้างจะได้จัดกันได้หาพิกัดมาให้เนาะโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ